กราบนมัสการพระรัตนตรัยอันประเสริฐยิ่ง และขอน้อมนำธรรมะ อันเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถ่ายทอดเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ ท่านสาธุชนผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ในโลกใบนี้ เรามักเห็นความแตกต่างของผู้คนมากมาย บางคนเกิดมาในครอบครัวมั่งคั่งสมบูรณ์ มีโอกาสทางการศึกษาและการทำงานอย่างราบรื่น ในขณะที่บางคนกลับเกิดมาในครอบครัวที่ขัดสน เต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหา บางคนสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ อายุยืนยาว ขณะที่อีกหลายคนเจ็บป่วยเรื้อรังตั้งแต่เยาว์วัย สิ่งเหล่านี้บางครั้งทำให้เราเกิดคำถามขึ้นในใจว่า เหตุใดชีวิตจึงไม่เท่าเทียมกัน เพราะเหตุใดบางคนเหมือนมีโชคอยู่เสมอ ในขณะที่บางคนทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมายความว่า ความแตกต่างของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ หรือเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกที่ลำเอียงเลือกข้าง แต่แท้จริงแล้วเกิดจากผลแห่งกรรมที่เราได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เมื่อเราได้ทำความดีสั่งสมบุญกุศลไว้ในชาติก่อนๆ ผลบุญนั้นก็จะติดตามมาส่งเสริมให้เราได้รับสิ่งที่ดีงามในชาตินี้ เราเรียกว่า บุญเก่า หรือบุญที่สั่งสมมาแล้วนั่นเอง แต่บุญเก่าใช่ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเลื่อนลอย พระพุทธองค์ทรงชี้ชัดถึงลักษณะของผู้ที่มีบุญเก่าว่า เมื่อเขาได้เกิดมาในโลกนี้ จะปรากฏเครื่องหมายหรืออาการบางอย่าง ให้เราได้เห็นได้7ประการ เป็นเสมือนร่องรอยแห่งบุญที่ส่องประกายอยู่ในตัวของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องน่าฟังเพื่อปลอบใจ แต่เป็นหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดง เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า หากอยากให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ควรฝากความหวังไว้เพียงบุญเก่าที่เรามีติดตัวมาเท่านั้น แต่ต้องหมั่นสร้างบุญใหม่เติมเต็มอยู่เสมอ ท่านทั้งหลาย การศึกษาเรื่อง7ลักษณะของผู้มีบุญเก่า ไม่ใช่เพียงเพื่อให้เรารู้จักจำแนกคนอื่นว่า ใครมีบุญหรือไม่มีบุญ แต่ที่สำคัญที่สุด คือเพื่อให้เราหันกลับมาสำรวจตัวเองว่า เรามีลักษณะเหล่านี้หรือไม่ และหากยังไม่มี เราจะเพียรสร้างเพิ่มเติมได้อย่างไร ในสมัยพุทธกาลมีผู้คนมากมายที่ได้พบพระศาสนา ก็เพราะบุญเก่าที่เคยทำมา แต่แม้มีบุญเก่าแล้ว หากไม่สั่งสมบุญใหม่ ไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ก็อาจปล่อยให้บุญเก่านั้นเสื่อมสลายไป และพลาดโอกาสอันประเสริฐได้เช่นกัน ดังนั้น การได้ฟังธรรมในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสทองที่ควรค่าแก่การตั้งใจ เพราะการฟังธรรมด้วยใจที่เปิดกว้าง น้อมนำไปพิจารณา และปฏิบัติตาม ย่อมกลายเป็นการสร้างบุญใหม่ ที่ต่อยอดบุญเก่าให้มั่นคงยิ่งขึ้น สาธุชนทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ที่สั่งสมบุญกุศลไว้ในอดีตชาติ ย่อมแสดงอาการบางอย่างออกมาในปัจจุบันชาติ เปรียบเสมือนร่องรอยของเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงไปในแผ่นดิน วันหนึ่ง ย่อมงอกเงยขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปยาวนานเพียงใดก็ตาม เมล็ดแห่งบุญที่ปลูกไว้ ก็ยังคงทำหน้าที่ของมัน ลักษณะแรกที่มักปรากฏก็คือ ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ผู้ที่มีบุญเก่า เมื่อเห็นพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ก็เกิดความเคารพนอบน้อมในทันที เมื่อเข้าใกล้วัดวาอาราม ใจก็สงบเย็น ไม่ใช่เพราะถูกใครบังคับ แต่เป็นความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาเองจากส่วนลึกของจิตใจศรัทธานั้นมิได้หมายถึงความเชื่อที่ตาบอด แต่คือความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา รู้ว่าพระพุทธองค์เป็นบรมครู พระธรรมเป็นคำสอนที่นำพาให้พ้นทุกข์ และพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การได้กราบไหว้บูชา จึงไม่ใช่เพียงพิธีภายนอก แต่คือการยอมรับในความจริงอันสูงส่งของพระศาสนา ลักษณะต่อมา คือความยินดีในการฟังธรรม ผู้ที่มีบุญเก่า เมื่อได้ยินเสียงธรรมะ ใจย่อมเบิกบาน เหมือนคนหิวโหย ได้ลิ้มรสอาหารอันโอชะ การฟังธรรมทำให้เกิดความสงบเย็นในจิต เพราะในอดีตเคยฝังรากความเคยชินในการฟังธรรมมาแล้ว เคยฟัง เคยศึกษา เคยใคร่ครวญ เมื่อชาตินี้ได้ยินอีกครั้ง จึงรู้สึกใกล้ชิดและคุ้นเคย เหมือนคนที่ได้กลับมาพบมิตรเก่า แม้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็เข้าใจและสัมผัสถึงความจริงได้รวดเร็วและยิ่งมีประโยชน์ขึ้น
ผู้มีบุญเก่า ยังเป็นผู้ชอบทำบุญกุศล เห็นงานบุญที่ใด ใจย่อมโน้มเอียงอยากมีส่วนร่วม ไม่เฉยเมย ไม่คิดว่าเป็นเรื่องเสียเวลา แต่กลับเห็นคุณค่าของการทำความดี เหตุเพราะเคยทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน การทำบุญในความหมายกว้าง ไม่ได้มีเพียงการถวายทาน แต่รวมถึงการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ การพูดให้กำลังใจ การให้อภัย การรักษาศีล การฝึกสมาธิ ทั้งหมดนี้คือบุญทั้งสิ้น ใครที่มีใจใฝ่บุญใฝ่กุศล ย่อมเป็นผู้ที่มีรากฐานแห่งบุญเก่าหนุนส่งอยู่เบื้องหลัง อีกลักษณะสำคัญคือความมีเมตตากรุณา ผู้ที่มีบุญเก่าย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยความโหดร้าย ใจย่อมอ่อนโยน มีความสงสาร อยากเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ เมตตานี้เป็นรากฐานของบุญ เพราะผู้ที่เจริญเมตตาย่อมเป็นผู้ที่สั่งสมความอ่อนโยนแห่งจิตมาหลายภพชาติ การได้แผ่เมตตาให้ผู้อื่น ไม่เพียงทำให้คนรอบข้างมีความสุข แต่ยังทำให้จิตใจของเราเองสงบและผ่องใส ผู้มีบุญเก่ายังมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ รู้จักเชื่อว่ากรรมมีผล บุญบาปมีจริง โลกนี้โลกหน้ามีจริง ทานมีผล ศีลมีผล และไม่ปฏิเสธคุณของบิดามารดา ความเห็นเช่นนี้มิใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้โดยง่าย แต่ต้องอาศัยการฝึกอบรมมาแล้ว เมื่อใจมีสัมมาทิฏฐิ ย่อมไม่หลงไปตามความเห็นผิดของโลก ไม่ประพฤติผิดศีล ไม่กล้าทำชั่ว เพราะรู้แน่ว่ากรรมย่อมตามสนอง และสุดท้าย ผู้มีบุญเก่ามักเป็นผู้แสวงหาธรรม ไม่ประมาทในชีวิต แม้จะมีความสุขสบายทางโลกเพียงใด แต่ก็ไม่ปล่อยให้วันคืนผ่านไปโดยไร้ค่า ย่อมหันกลับมาถามตนเองเสมอว่า ชีวิตนี้จะทำอย่างไรให้มีความหมาย จะทำอย่างไรให้พ้นทุกข์ได้จริง
ผู้มีบุญเก่าเมื่อระลึกถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ย่อมไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง แต่จะรีบเร่งทำความดี ตั้งใจปฏิบัติธรรม เพราะรู้ว่าทุกลมหายใจเข้าออก อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของชีวิต สาธุชนทั้งหลาย ทั้ง7ประการนี้คือร่องรอยแห่งบุญเก่า ที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ หากเราได้สังเกตตนเอง และพบว่ามีลักษณะเหล่านี้ปรากฏอยู่บ้าง ก็จงยินดีเถิดว่า บุญเก่าที่เคยสร้างไว้กำลังส่งผลหนุนเราในชาตินี้ แต่แม้จะมีบุญเก่ามากเพียงใด หากเราไม่หมั่นสร้างบุญใหม่ บุญเก่านั้นย่อมเสื่อมไปในที่สุด ดุจดังน้ำที่ไม่เติมย่อมเหือดแห้งไป ฉะนั้นอย่าเพียงแต่พอใจในบุญเก่า แต่จงเพียรทำบุญใหม่ต่อเนื่องอยู่ทุกวัน จึงจะเป็นการรักษาและต่อยอดบุญนั้นให้เป็นกำลังพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง สาธุชนทั้งหลาย ทั้ง7ลักษณะของผู้มีบุญเก่าจะเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ แต่ในโลกปัจจุบันเราอาจสงสัยว่าบุญเก่าเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไง และเราจะนำมาปรับใช้ได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่า บุญเก่าเปรียบเสมือนทุนชีวิตที่พระพุทธองค์ให้เราได้รับมาเป็นโอกาส มีทั้งความสะดวก ความสมดุลทางใจ เข้าใจธรรมะเบื้องต้น แต่บุญเก่าเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ชีวิตราบรื่นตลอดไป หากเราไม่ต่อยอดด้วยการสร้างบุญใหม่ การศึกษาธรรมะ และการฝึกฝนใจของตนเอง เมื่อมองในบริบทของชีวิตยุคใหม่ เราจะพบสิ่งท้าทายมากมาย ตั้งแต่ความเร่งรีบของงาน ความกดดันทางสังคม ข่าวสารล้นหลาม และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี หากเรามีเพียงบุญเก่า โดยไม่รู้จักปรับตัว ก็เหมือนมีแผนที่เก่า แต่สภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไป การเชื่อมโยงจึงสำคัญ เริ่มจากลักษณะเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ในชีวิตยุคใหม่ เราอาจไม่ได้เข้าใกล้วัดบ่อยครั้งเหมือนอดีต แต่เราสามารถรักษาศรัทธาได้ด้วยการศึกษาธรรมะออนไลน์ ฟังธรรมจากพระอาจารย์ผ่านสื่อดิจิทัล หรือแม้แต่ใช้เวลาในแต่ละวันสักเล็กน้อย ทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธานั้นจะเป็นพลังใจที่ช่วยให้เราไม่หลงทางท่ามกลางความวุ่นวาย ต่อมาการยินดีฟังธรรมก็สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตปัจจุบันได้อย่างชัดเจน เมื่อเราใฝ่ใจฟังธรรมอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เราตัดสินใจด้วยความรอบคอบ เห็นเหตุและผลชัดเจน ไม่สะเพร่าตามความอยากของใจชั่วขณะ โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยข้อมูลและข่าวสารที่บิดเบือน การฟังธรรมด้วยใจเปิด จะช่วยให้เราแยกแยะความจริงจากความเท็จ และสร้างความสงบในใจท่ามกลางความวุ่นวาย การอนุโมทนาในยุคปัจจุบันก็ยังคงมีคุณค่า แม้บางครั้งเราไม่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นด้วยวัตถุได้ แต่เพียงแค่ส่งกำลังใจ ชื่นชมคนทำดี หรือให้คำพูดปลอบโยน ก็เท่ากับได้สร้างบุญอย่างต่อเนื่อง โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบ หากเรายินดีในความดีของผู้อื่น จะช่วยลดความริษยาและสร้างความสงบให้ใจเราเอง ผู้ที่ชอบทำบุญกุศล ในชีวิตปัจจุบันไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเสมอไป การให้เวลา การช่วยเหลือ การเป็นอาสาสมัคร หรือแม้แต่การสื่อสารสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ก็เป็นบุญ ลักษณะนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่การทำความดีด้วยใจยังคงสำคัญที่สุด เมตตากรุณาเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้อย่างตรงไปตรงมา โลกยุคใหม่เต็มไปด้วยความเครียด ความกดดันและความขัดแย้ง การมีใจเมตตาเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เรารักษาสัมพันธภาพที่ดี ไม่ทำร้ายใคร และยังช่วยรักษาใจของเราเองให้สงบ ผู้มีเมตตาแม้เพียงเล็กน้อย จะช่วยบรรเทาความทุกข์ของตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตในโลกยุคใหม่ การเข้าใจว่าบุญบาปมีผล กรรมมีผล การทำความดีจะได้ผล และทำความชั่วย่อมมีผล เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราตัดสินใจอย่างมีสติ ไม่หลงไปตามกระแสสังคม ไม่หลงไปตามความเห็นผิดของสังคมออนไลน์ หรือแฟชั่นที่เกิดขึ้นชั่วคราว สุดท้าย การแสวงหาธรรมและไม่ประมาทในชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน เมื่อเราตระหนักว่าชีวิตไม่แน่นอน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จะทำให้เราไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง รีบทำความดี รีบสร้างบุญ และฝึกฝนใจตั้งแต่วันนี้ แม้ท่ามกลางความวุ่นวาย ก็ยังสามารถรักษาความสงบ และความตั้งใจในการปฏิบัติได้ เมื่อเรานำทั้ง7ลักษณะนี้มาเชื่อมโยงกับชีวิตปัจจุบัน เราจะเห็นชัดเจนว่า บุญเก่าเป็นเพียงพื้นฐาน ส่วนชีวิตที่ดีงามและสงบสุข ต้องอาศัยการสร้างบุญใหม่ อย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติธรรม และการรักษาใจให้ผ่องใสในโลกยุคใหม่ นี่คือบทเรียนสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เรามองเห็น การเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เราไม่พึ่งพาบุญเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า แสวงหาความดี ฝึกฝนจิตใจ และนำธรรมะมาปรับใช้ในโลกปัจจุบันอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้เพื่อให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ทั้งทางโลกและทางธรรม